โก้วีโก้วีโก้หน้าแชมป์ เอาใหม่ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100 โลนะจ๊ะวันนี้นะคะเนเน่มีรถบ้านเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆทุกคนอีกแล้วนะคะคันนี้เป็นวีโก้หน้าแชมป์นะคะเป็นรถบ้านเข้าใหม่4ประตูเลยใครชอบเครื่องยนต์ 2005 เครื่อง VN Turbo แรงๆต้องมาจัดคันนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเนเน่พาดูว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะตามเนเน่มาเลยค่ะ เริ่มให้ตั้งแต่ด้านหน้าเลยทุกคนคันนี้นะคะเป็นสีบอลเทาสวยๆเลยนะคะตาไฟดวงใหญ่ๆนะตามสไตล์ของ Toyota นะเวลาขับไปนี่สว่างมองเห็นชัดแน่นอนนะคะด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะจ๊ะเวลาขับรถไปเจอหมอกเจอฝนไม่ต้องกลัวมองเห็นทางชัดแน่นอนกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมและคันนี้นะคะมีจมูกให้ด้วยนะเพราะอย่างที่เนเน่บอกว่าคันนี้น้องเป็นหน้าแชมป์เนาะหน้าแชมป์ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะไปมาดูรอบคันกันค่ะว่าคันนี้รอบคันสวยหรือเปล่านี่ให้ดูด้านหน้าแบบช้าๆเลยนะเนเน่ให้ดูด้านหน้าแบบช้าๆเลยนะคะให้ทุกคนนะได้มองรายละเอียดกันแบบชัดแจ๋วแหววเลยนะคะ เนี่ยเป็นไงสีสวยมากยิ่งโดนแดดเมื่อกี้นะคะฝั่งนู้นก็จะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ฝั่งนี้มาโดนแดดสีสวยมาก ร่องรอยการใช้งานนี่ถือว่ามีน้อยมากๆนะคะเจ้าของเดิมน่าจะรักรถมากๆเลยค่ะ คันนี้นะแม็กนะคะแม็กเนี่ยมากับเจ้าของเดิมนะเป็นแม็กสวยๆเลยนะคะเป็นแม็กอลอยสวยๆเลยยางเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้ง4เส้นแล้วนะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้ง4เส้นแล้วด้วยและสำหรับใครนะคะที่จองรถกับเนเน่วันนี้เนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีรอบคันเลยค่ะติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีรอบคันเลยคันนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วยนะคะและอย่างที่เนเน่บอกว่าคันนี้เป็นเครื่อง VN Turbo เขาจะมีบอกข้างๆเลยว่าเป็นตัว Hilux VN Turbo นะจ๊ะที่จับประตูนะคะตรงนี้จะเป็นโครเมียมแล้วเนเน่ให้ดูสีคันนี้สีสวยจริงๆนะสีบอลเทานะคะเข้าได้กับทุกคนเข้าได้กับทุกโฉลกนะ ด้านหลังตรงนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้แล้วและจะบอกว่าแม็กไลเนอร์นะร่องรอยการบรรทุกงานหนักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยทุกคน มีการใช้งานบ้างนะคะแต่ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเนี่ยเนเน่ให้ดูเลยค่ะ สวยมาก และที่สำคัญตรงนี้ค่ะรอยอาร์คนะมีอยู่ครบเลยมีอยู่ครบเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมานะคะให้ดูทั้งสองข้างเลยไม่มีการทำสีมานะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยไม่โดนซูนดากมาแน่สำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเน่ๆให้ดูด้านในด้วยจะพาดูเม็ดอาร์ตด้านในด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องตามเข้ามาค่ะตามเข้ามาเลยตามเข้ามา ให้ดูจาก ด้านหลังก่อนเลยนี่ ส่วนของผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังเบาะสวยๆเบาะหนัง จะแกะได้ไหมแน่นมาก แน่นมากเลยค่ะ นี่ นี่นะคะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเลย ไม่มีการชนด้านข้างมาแน่นอนนะจ๊ะหลายๆคนอุ้ยดูทำไมพี่ดูเพื่ออะไรดูเพื่อเช็คนะคะว่ารถเนี่ย เป็นรถเดิมหรือเปล่ามีการแบบชนมาหรือเปล่าทำสีมาหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องดูนะคะน็อตข้างๆเนี่ย ต้องเช็คทั้งหมดเลยนะคะเห็นเปล่า นี่ มาเดี๋ยวนี้ให้ดูฝั่งคนขับนะคะตรงฝั่งคนขับตรงนี้เนาะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุก5 สปีดนะคะทุกคนสำหรับคันนี้นะเกียร์เป็นเกียร์กระปุก5 สปีดนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะกระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะด้านในเป็นสีเบจเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสวยมากๆนี่บอกเลยว่าใครได้ ไปนะคันนี้คุ้มนะคะคุ้มสุดๆเลยคอนโซลหน้านะร่องรอย สวยมากปกติอะรถนะคะถ้าเป็นรถปี นานๆหน่อยอย่างคันนี้ปี 2015 ใช่ไหมก็ผ่านการใช้งานมาประมาณ 5 ปี 6 ปีได้ไหมไม่ใช่หรือใช่เอ๊ะ 7 ปีผ่านการใช้งานมา7 ปีบางคันเนี่ยถ้ามีลูกเล็กหรือถ้าไม่ได้รักรถจริงๆน่ะริ้วรอยต้องมีนะแต่คันนี้คือสวยกริบมากๆเดี๋ยวเน่จะพาไปดูห้องเครื่องค่ะว่าห้องเครื่องคันนี้สวยหรือเปล่ารถต้องไม่สวยแค่ข้างนอกแล้วไม่สวยแค่ข้างในห้องเครื่องก็ต้องสวยด้วยเช่นเดียวกันนะคะให้ดูตั้งแต่ฝากระโปรงเลยฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะรอยอาร์คยังอยู่และนี่ค่ะตาปั๊มของ Toyota ก็ยังอยู่คันหน้าเนี่ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลยไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะตัวปั๊มยังอยู่รอยอาร์คก็ยังอยู่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หลายๆคนเวลาดูรถนะคะแผ่นเพจสติกเกอร์มกนะต้องยังอยู่นะจ๊ะที่รักจ๋าต้องยังอยู่นะคะ อ่ะเน่ๆให้ดูที่ห้องเครื่องนะห้องเครื่องเนี่ยตากแดดให้ดูเลยไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะสวยๆมาเลยคันนี้ดูแลทั้งแบตเตอรี่และของเหลวภายในเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะใครอยากได้คันนี้นะคะติดต่อสอบถามเข้ามาหาเน่ๆได้เลยหุยพูดมาขนาดนี้แล้วเน่ๆอยากรู้ราคาจังเลยใช่ไหมคะอยากรู้ราคาคันนี้จังเลยคันนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะคะราคาตัดสดอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นค่ะ 495,000 บาทเท่านั้นและถ้าใครไม่มีเงินก้อนนะคะอยากผ่อนใช่ไหมคันนี้ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะมีประวัติไม่มีประวัตินะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินแค่0 บาทเท่านั้นนะออกรถใช้เงินแค่0 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นออกรถใช้เงินแค่0 บาทถ้าอยากได้คันนี้ต้องรีบจัดรีบจองนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างแล้วอยากได้คันนี้อยากจองคันนี้รีบโทรเข้ามาเนเน่รอรับสายอยู่นะจ๊ะสำหรับวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ